แฟนบอลอินโดโคตรฮือฮาหลังเอเลียสดอเลาะกองหลังดีกรีทีมชาติไทยโผล่เปิดตัวที่สนามบาหลียูไนเต็ด สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ FM Comment จะขอพาเพื่อนๆแวะไปส่องดูความคิดเห็น และมุมมองของแฟนบอลชาวอินโดนีเซียกันสักหน่อยครับ หลังจากที่นักเตะดีกรีทีมชาติไทยอย่างเอเลียสดอเลาะนั้น ได้ตัดสินใจเปิดตัวกับทางสโมสรบาหลียูไนเต็ดซึ่งเป็นต้นสังกัดใหม่ของเจ้าตัว และก็ต้องบอกว่าการเปิดตัวในครั้งนี้ ค่อนข้างที่จะทำเอาเซอร์ไพรส์แฟนบอลชาวอินโดนีเซียอยู่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าทางสโมสรบาหลียูไนเต็ดนั้น ได้ทำการจัดพิธีเปิดตัวเอเลียสดอเลาะเพื่อเป็นการแนะนำตัว และพบปะกับแฟนบอลในสนามเหย้าของพวกเขา ก่อนที่จะมีการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League รอบเพย์ออฟ โดยเป็นการเจอกันระหว่างสโมสรบาหลียูไนเต็ดเตรียมพบกับสโมสร PSM มากัสซาท่ามกลางแฟนบอลบาหลีในสนามกว่าเกือบ 20,000 คน และก็ต้องบอกว่าบรรยากาศในการเปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลบาหลีในครั้งนี้ของทางเอเลียสดอเลาะค่อนข้างจะเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวค่อนข้างที่จะได้รับการต้อนรับจากแฟนบอลเจ้าถิ่นเป็นอย่างดีเลย ซึ่งก่อนที่พิธีการการเปิดตัวของทางเอเลียสดอเลาะต่อหน้าแฟนบอลจะจบลงนั้น เจ้าตัวก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ปิดท้ายถึงความรู้สึก ที่ได้ย้ายมาร่วมทีมกับสโมสรบาหลียูไนเต็ดพร้อมกับท่ามกลางแฟนบอลที่รอฟังอยู่ในสนามเกือบ 18,000 กว่าคนว่า ยินดีที่ได้รู้จักแฟนบอลบาหลีทุกคน ผมชื่อเอเลียสดอเลาะและผมก็เพิ่งมาถึงที่บาหลี ผมรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เล่นในสโมสรแห่งนี้ และก็ดีใจที่ได้เจอพวกคุณทุกคน ซึ่งผมรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงเดบิวต์ในสนามให้กับสโมสรแห่งใหม่นี้ แล้วเจอกันทุกคน ครับ และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ปิดท้ายของทางเอเลียสดอเลาะปราการหลังทีมชาติไทยที่ได้ออกมากล่าวแนะนำตัวกับทางแฟนบอลของสโมสรบาหลียูไนเต็ดในการเปิดตัวในครั้งนี้ ซึ่งก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าเป็นดีลที่ทำเอาเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะครับ ที่เอเลียสดอเลาะนั้นได้ตัดสินใจมาเล่นในลีกของอินโดนีเซียกับสโมสรบาหลียูไนเต็ดในวัย 30 ปี หลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้นเจ้าตัวได้คุยสัญญากับทางสโมสรการท่าเรือไม่ลงตัว จึงเป็นเหตุที่ทำให้เอเลียสดอเลาะปราการหลังทีมชาติไทยนั้น ต้องปิดฉาก 6 ปีกับทางสโมสรสิงห์เจ้าท่าไปแหละครับ และก็ดูเหมือนว่าเส้นทางในการค้าแข้งที่ลีกของอินโดนีเซียของเจ้าตัวในครั้งนี้ จะเป็นที่ถูกจับตามองและเป็นที่พูดถึงของเหล่าบรรดาแฟนบอลชาวอินโดนีเซียเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าหลายปีแล้วครับ ที่ไม่มีนักเตะไทยมาเล่นในลีกของอินโดนีเซีย และบวกกับเอเลียสดอเลาะยังเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติไทยในชุดปัจจุบัน ดังนั้นจึงไม่แปลกครับที่แฟนบอลชาวอินโดนีเซียจะฮือฮากับดีลดังกล่าว และให้ความสนใจเป็นพิเศษ ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลชาวอินโดนีเซียพวกเขาจะมีมุมมองและมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองไปส่องดูความคิดเห็นบางส่วนจากพวกเขากันดูเลยดีกว่าครับ โดยแฟนบอลชาวอินโดคนแรกนั้นเจ้าตัวก็ได้เข้ามากล่าวแสดงความคิดเห็นด้วยความสงสัยว่า มันเยี่ยมมาก เขาคือผู้เล่นของทีมชาติไทยในชุดปัจจุบันใช่ไหม ฉันหวังว่าเขาจะมาเติมเต็มในเกมรับของบาหลียูไนเต็ดได้ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยความตกใจว่า บ้าไปแล้ว นักเตะไทยมาเล่นในลีกของอินโดนีเซียเหรอ เจ๋งมาก และคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงดีลดังกล่าวนี้ว่า นี่คือนักเตะที่แฟนบอลของบาหลียูไนเต็ดรอคอยในตลาดรอบนี้สินะ มันน่าทึ่งมาก และคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเอเลียสดอเลาะต่อไปว่า เขาเป็นนักเตะของประเทศไทยในตำแหน่งกองหลังที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง ลุยเลยดอเลาะเราจะสนับสนุนคุณ และแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเอเลียสดอเลาะต่อไปว่า ดังนั้นคงหมายความว่าเอเลียสดอเลาะเขาจะลงเล่นได้ในเลกที่ 2 ฉันรอไม่ไหวที่จะได้ดูเขายืนบัญชาเกมรับให้กับบาหลีแล้ว ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาพูดถึงนักเตะไทยที่เคยมาค้าแข้งในลีกอินโดนีเซียว่า เป็นดีลที่ยอดเยี่ยมมาก มันทำให้ฉันนึกถึงสมัยสุเชาว์นุชนุ่มมาค้าแข้งให้กับสโมสรเปอร์ซิบบันดุง ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากคนอื่นว่า ฉันว่าเมื่อเขาเข้าร่วมกับสโมสรบาหลียูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ ทีมชาติไทยก็คงไม่เรียกเขาอีก ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงนักเตะไทยคนอื่นต่อไปอีกว่า เป็นการเสริมทัพของบาหลีที่ยอดเยี่ยม ฉันหวังว่าในอนาคต ฐิติพันธ์ สุประโชคกับอดิศักดิ์จะตามมาด้วย ซึ่งจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีแฟนบอลอีกคนที่ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นเมื่อสักครู่ว่า สุประโชคตัดทิ้งไปได้เลย ยังไงเขาก็ไม่มาแน่นอน ด้วยตอนนี้เขากำลังเป็นนักเตะคนสำคัญของทางซัปโปโร ซึ่งถึงแม้ว่าในวันข้างหน้าเขาจะไม่ได้อยู่ต่อที่เจลีก ยังไงเขาก็คงกลับบุรีรัมย์ โดยแฟนบอลคนต่อมากลับได้มามองถึงดีลการย้ายทีมของทางเอเลียสดอลลอที่แตกต่างไปจากคนอื่นว่า นักเตะทีมชาติไทยอีกแล้ว หากพวกเขาเลือกมาที่บาหลียูไนเต็ดแน่นอน พวกเขาก็แค่มาพักผ่อนในอาชีพบั้นปลายการค้าแข้ง เนื่องจากอายุดอลเลาะนั้น 30 ปีแล้ว ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงการที่นักเตะไทย ย้ายมายังลีกอินโดนีเซียว่า ถ้าฉันจำไม่ผิด เคยมีคนบอกว่าสหพันธ์ฟุตบอลไทย พวกเขาจะไม่อนุญาตให้ผู้เล่นในไทยลีกลงมาเล่นยังลีกที่อันดับต่ำกว่าพวกเขา ซึ่งเดียวนี้ทำเอาเซอร์ไพรส์มาก และแฟนบอลคนต่อมาก็ได้ออกมาพูดถึงตลาดการซื้อขายของลีกอินโดรอบนี้ที่มีนักเตะไทยมาว่า หลังจากที่ไม่มีนักเตะไทยในลีกอินโดนีเซียมานานหลายปีในที่สุดมันก็มีอีกครั้งถือว่าเป็นกระแสที่ดี ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้ออกมาพูดถึงอีกหนึ่งนักเตะทีมชาติไทยอย่างธีราทรว่า ถ้าเปอร์ซิบบันดุงจะเสริมนักเตะในโควต้าอาเซียนฉันขอเป็นธีราทรนะเพราะเขาเล่นได้หลายตำแหน่งและมีประสิทธิภาพมาก ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมาก็ได้ออกมาพูดถึงการเสริมนักเตะในโควต้าอาเซียนของลีกอินโดนีเซียว่า ขอแค่มีนักเตะจากประเทศไทยและมาเลเซียสโมสรละ1คนมันจะยอดเยี่ยมมาก ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงอีกหนึ่งนักเตะไทยอย่างธีรศิลป์แดงดาว่า ธีรศิลป์แดงดาน่าจะมาเล่นที่ลีกของอินโดเพราะเขายังเก่งและสามารถเล่นที่ลีกของอินโดได้ซึ่งด้วยอายุที่เริ่มมากขึ้นฉันว่าค่าเหนื่อยของเขาอาจจะไม่แพงมากนัก และนี่ผมจะขอนำคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับโดยแฟนบอลชาวอินโดนีเซียคนสุดท้ายก็ได้เข้ามากล่าวปิดท้ายว่า บาหลียูไนเต็ดถือว่าเป็นการเสริมตัวผู้เล่นที่เป็นตัวอย่างต่อทีมอื่นในลีกอินโดนีเซียมากและฉันก็คิดว่าสโมสรอื่นๆก็ควรเสริมนักเตะไทยเข้ามาเหมือนกันนะเพื่อที่จะทำให้ลีกของเราดูเป็นที่น่าสนใจมากขึ้น ครับและนี่ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของแฟนบอลชาวอินโดนีเซียหลังจากที่เอเลียส ดอเลาะนักเตะดีกรีทีมชาติไทยที่ได้ย้ายไปร่วมทีมสโมสรบาหลียูไนเต็ดทีมในลีกอินโดนีเซีย ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นดีลการซื้อขายที่ถูกจับตามองและได้รับความสนอกสนใจจากแฟนบอลชาวอินโดนีเซียเป็นอย่างมากเพราะก็ตามที่บอกไปครับว่าหลายปีมาแล้วที่ลีกของอินโดนีเซียนั้นไม่มีนักเตะไทยในลีกของพวกเขามานานดังนั้นมันจึงกลายเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากเมื่อหลังจากที่สโมสรบาหลียูไนเต็ดได้ตัดสินใจคว้าเอเลียส ดอเลาะประกันหลังทีมชาติไทยมาร่วมทีมได้สำเร็จซึ่งถึงแม้ว่าในเรื่องของสัญญาและรายละเอียดในการรับค่าเหนื่อยของทางเอเลียส ดอเลาะนั้นยังอาจจะไม่มีความชัดเจนในตรงนี้แต่ก็ต้องบอกว่าลีกของอินโดนีเซียก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของนักฟุตบอลไทยในช่วงอายุบั้นปลายที่อยากจะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆเลยครับก็ต้องบอกว่าแฟนบอลชาวอินโดนั้นค่อนข้างที่จะอินกับนักเตะไทยเป็นอย่างมากโดยเฉพาะคนที่เคยมีดีกรีติดทีมชาติไทยเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าพวกเขานั้นให้ความสนใจเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้ดังนั้นนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งลีกสำหรับนักเตะไทยที่อยากจะไปลองในช่วงอายุอยากหาความท้าทายใหม่ๆในต่างแดนนั่นเองแหละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคอมเมนต์แฟนบอลชาวอินโดนีเซียที่ผมได้เก็บมาฝากกันซึ่งคอมเมนต์ทั้งหมดนั้นเป็นการแปลโดยโปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติแล้วนำมาเรียบเรียงใหม่เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งบางคอมเมนต์ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับภาษาต้นฉบับ 100% นัก ก็ต้องบอกว่าควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ และที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FM Sport ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ